สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tleks Channel ครับคลิปนี้เราก็กลับมารีวิวทางด้านของนักเตะนะครับก็คือรุดกุลลิตนะครับตัวนี้ก็เปิดได้แล้วนะกว่าจะมาก็หมดไปค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็หลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าตัวนี้เนี่ยตันที่ 95 boost ปุ๊บจะเป็น 98 สำหรับกองกลางตัวรุกนะครับนอกจากนั้นถ้าจับรุดกุลลิตครับไปเล่นแบบปีกขวานะครับจะอยู่ที่ 90 ครับส่วนปีกซ้ายนะครับ LWF ครับก็ 90 เช่นเดียวกันครับผมและก็ถ้าลองปรับรุดกุลิตครับไปเป็นกองหน้านะครับ CF ครับ 96 นะครับแล้วก็หน้าต่ำครับจะอยู่ที่ 93 นอกจากนั้นครับถ้าปรับมาเป็นกองกลางนะครับมิดฟิลด์ตัวกลางครับ 90 และก็กองกลางตัวรับนะครับ DMF เนี่ย 90 เช่นเดียวกัน และก็กองหลังก็สามารถเล่นได้ 89 ครับแบ็กซ้ายจับไปเลยนะครับ 91 ส่วนแบ็กขวาครับก็ 91 เรียกว่าเล่นได้แทบที่จะทุกตำแหน่งเลยนะสำหรับรุดกุลิตนะครับผม และก็ขยับไปดูเกี่ยวกับเรื่องของ detail สักเล็กน้อยนะครับกับส่วนสูงครับ 190 เซนติเมตรนะครับผมมาในเวอร์ชันอย่าง 28 ปี แล้วก็เป็นผู้เล่นที่ถนัดเท้าขวานะครับ player coach เนี่ย 47 ครับแล้วก็เลเวลตันนะครับเลเวล 21 เท่านั้นครับส่วนในเรื่องของค่าพลังภายในเกมที่ค่อนข้างสวยนะ stat ฟ้าเนี่ยมีทั้งหมดเนี่ย 4 skill ด้วยกันเลยนะครับก็จะมีเริ่มที่ความสามารถทั้งหมดของเกมรุกก่อนนะครับ 95 ครับครองบอลนะครับ ball control เนี่ย 95 เลี้ยงบอล dribbling นะครับ 90 เลี้ยงบอลต่ำเนี่ย 89 นะครับทางด้านของการส่งสั้นนะครับ low pass เนี่ย 88 ครับส่งไกลเปิดบอลเนี่ย 89 finishing จบสกอร์ก็ 89 นะครับการโหม่ง heading เนี่ย 93 ฟรีคิก 90 นะครับยิงโค้งเนี่ย 80 ทางด้านของ speed ความเร็วก็ 94 speed ต้นเนี่ย 90 ครับพลังการยิง 91 นะครับแล้วก็กระโดดจ้ำเนี่ย 97 ส่วนในเรื่องของความแข็งแกร่งนะครับ 95 ครับ balance สมดุลเนี่ย 84 ความอึด 91 นะครับแล้วก็กุลิตสามารถเล่นเกมรับได้ด้วยนะฮะความสามารถทั้งหมดเนี่ยเกมรับนะครับ 80 แย่งบอล 81 นะครับแล้วก็ดุดัน 89 ส่วนในเรื่องของการใช้เท้าเนี่ยบอกเลยว่าเท้าซ้ายค่อนข้างใช้ได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ฟอร์มครับตอนนี้ฟอร์ม B นะครับก็เรียกว่าหัวตั้งค่อนข้างบ่อยนะเกี่ยวกับรุดกุลิตครับส่วนในเรื่องของ stat skill เนี่ยแน่นอนครับมาครบนะครับ10 skill จะมี heading นะครับการโหม่งมียิงไกลนะครับ long range shooting แล้วก็มีจบสกอร์ท้ายยากนะครับ acrobatic finishing นะครับมี one touch pass นะครับมีแทงช่องด้วยนะครับ toe passing เปิดบอลก็มีนะครับ weighted pass ไซก้อยก็มาเปิดบอล low pass ก็มีนะครับแล้วก็กัปตันทีมหัวใจนักสู้ก็มีเช่นเดียวกันครับแล้วก็สกาเล่นจะเป็นนักเตะเบอร์ 10นะครับเรียกว่าสามารถทำเกมรุกลงมาช่วยเกมรับเนี่ยเรียกว่าวิ่งค่อนข้างเยอะสำหรับรุดกุลิตนะครับผม สำหรับรุดกุลลิตนะครับเรียกว่าอัพตันแล้วครับจะอยู่ที่ 98 สำหรับกองกลางตัวรุก AMF นะครับผมแต่ถ้าอยากจับไปเล่นหน้าก็เล่นได้นะ CF นะครับตันที่ 96 ต้องบอกเลยว่ากุลลิตครับจุดเด่นก็เรื่องของเกมรุกนะยิงไกลก็สามารถทำได้นะครับเพราะว่า skill passive ของเจ้าตัวเนี่ยก็มีอย่างเช่น long range shooting นะครับยิงไกลประมาณนั้นครับส่วนยิงโค้งหรือว่ายิง curve เนี่ยแตกต่างจากตัวเก่าค่อนข้างเยอะนะตัวเก่าเนี่ยดูเหมือนจะครบเครื่องมากกว่านะครับแต่ถามว่าตัวนี้แย่ไหมผมว่าก็ไม่แย่นะ มีลูกยิงไกลให้เห็นสวยๆครับนี่ฮะดูฮะพิงแล้วแบบ ยิงหักข้อเข้าไปนะเพราะว่าร่างกายของกุลลิตเนี่ยถือว่าดีนะเป็นกลางรุกที่รูปร่างสูงใหญ่นะครับ190เซนติเมตรฮะสามารถเล่นได้แบบดุดันพักบอลก็ได้พักปุ๊บจ่ายให้ปีกก็ได้หรือว่าพักบอลปุ๊บให้กับกองหน้าทำชิ่ง 1-2 ก็สามารถทำได้นะครับนอกจากนั้นกุลลิตสามารถกระโดดเรื่องของการโหม่งเนี่ยทำได้ด้วยนะครับเรื่องของการสอดแทรกขึ้นไปโหม่งบอลอย่างเงี้ยเทคตัวโหม่งทำลายจังหวะก็สามารถทำได้ฮะจังหวะนี้โอ้โหบอกเลยว่ายิงโคตรคมครับเบนเซม่านะฮะแต่ก็ไม่ผ่านประตูนะฮะแล้วก็ในเรื่องของเลี้ยงบอลเนี่ยผมว่ากุลลิตนะครับคลองบอลน่ะคลองบอลได้แต่ไม่คล่องนะครับสามารถล็อก1จังหวะอะไรแบบเนี้ยพิงแล้วล็อกนิดนึงแล้วก็ยิงประมาณเนี้ยทำได้แต่จะให้แบบเลี้ยงหลบ 1-1 เนี่ยผมว่ายากเพราะว่า skill passive ก็ไม่เอื้ออำนวยเลยนะทั้ง double touch ก็ไม่มีนะครับ long range shooting เนี่ยยิงไกลเนี่ยคือแยกออกไปแล้วนะครับ Marseille turn ก็ไม่มี คือยิงไกลเนี่ยพูดถึงเรื่องของการยิงนะครับมีแค่ยิงไกลอย่างเดียวนะครับ long range drive ไม่มี knuckle shot ไม่มี rising shot ไม่มี dipping shot ก็ไม่มีเรียกว่ามีแค่พลังการยิงเท่านั้นครับที่รุดกุลลิตสามารถสร้างสรรค์เกมได้ค่อนข้างดีนะเรื่องของลูกปั่นเนี่ยก็ยากนะครับที่จะมาปั่นกับรุดกุลลิตแล้วก็ในเรื่องของการส่งการทำเกมเนี่ยผมว่าค่อนข้างโอเคนะครับเพราะว่าการส่ง low pass เนี่ย88 สามารถแทงบอลก็ได้นะครับเพราะว่ามี through passing นะครับ one touch pass ก็มีนะแบบทำชิ่ง 1-2 ขึ้นไปหรือว่าเปิดบอลก็สามารถทำได้แต่ stat เนี่ยอาจจะไม่สูงก็แค่นั้นสำหรับรุดกุลลิตนะครับผมและก็ในเรื่องของความเร็วนะครับ speed เนี่ยผมว่าโอเคเลยนะ 94 สามารถกระชากปุ๊บยิงปั๊บก็ได้นะครับ speed ต้นก็ไม่แย่นะครับอยู่ที่ 90 แล้วก็เรื่องของความแข็งแกร่งร่างกายเนี่ยผมว่าค่อนข้างโอเคเป็นตัวที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะ 95 balance ก็มีนะครับ 84 แล้วก็ความอึดครับ 91 แล้วก็ผมจะขอพูดถึงเรื่องของความอึดแล้วกันความอึดเนี่ยผมว่ารุดกุลลิตเป็นตัวที่เล่นเกมรุกก็เยอะนะครับแล้วก็ลงมาเล่นเกมรับด้วยอาจจะแบบเต็มเกมบางเกมเนี่ยอาจจะเล่นได้ไม่เต็มเกมประมาณนั้นเกี่ยวกับรุดกุลลิตนะครับผม และก็ในเรื่องของ skill passive นะครับที่มีทั้งหมด 10 skill เนี่ยผมคัดมาเน้นๆเลยนะครับจะมีทั้งหมด 6 skill จะมีการโหม่งก่อนเลยนะครับ heading แล้วก็ยิงไกลนะครับ long range shooting แล้วก็ skill การทำเกมเนี่ยค่อนข้างเยอะนะทั้งเช่น through passing นะครับแทงทะลุช่องครับมี weighted pass นะครับแล้วก็ one touch pass ส่วนในเรื่องของเกมรับเนี่ยไม่มีนะ interception อย่างเงี้ยอาจจะดูว่ากุลลิตเป็นตัวที่รูปร่างค่อนข้างใหญ่นะเล่นได้หลากหลายตำแหน่งแต่ skill เกี่ยวกับเกมรับเนี่ยไม่ค่อยมีเลยนะครับผม และก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรุดกุลลิตใครที่คิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาเจอคลิปหน้าขอบคุณครับ